สวัสดีค่ะช่องสาวันกกอกนะคะ
ลูกหลานมาจากต่างจังหวัด ต่าง
วันนี้คุณแม่ไซ
ครับ
ก็จะมอบผ้าห่มเสื่อแล้วก็หมอนให้แมงกะบี้นะคะ
เก้าอี้มันมีอันนี้เนี่ยเนี่ยหาเก้าอี้เบิ้งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้สินี่แม่นี่ลูก เก้าอี้นะนี่
ครับ
อันนี้นี่นี่อันนี้
เราไม่มี
ใช่อันนั้นจะดีกว่า อันนี้โล่งเลย
ไม่มีผ้าห่มนะครับไม่มีหมอนเดซายก็
อ่า
โอ้โหเข้ากันเลยแก
เลย มอบให้ครับลูกหลาน
เดี๋ยว
เข้าเลย
นี่มีเสือ
แกเข้ากันเลย
มาอยู่บ้านกกอกด้วยนะ
สาด หมอนมุ้งด้วยนะครับนี่
แต่งตัวให้แล้ว
ครับ
มีเสื่อมีหมอน
เนี่ยเดี๋ยวหม้อหุงข้าว
เอาไปไว้
ด้วยนะคะ
มีหม้อหุงข้าวด้วยไหม
เป็น
โอเคนะครับ
ผมจะมีหุงไหมไม่มีเวลาเลย
เป็นกันหนาวนะครับผม
อยู่อีกนานแต่งตัวให้แล้ว
เออแต่แต่งครัว
แต่งครัว
เดี๋ยวไปจัด
ให้มี
ทำข้าวให้เป็น
ครัวเดี๋ยวไปจัดครัวไว้อีกตรงอีก
ผ้าผ้าห่ม มีหมอนมีเสื่อมุ้งมีไหม
อืม
มันไม่มียุง
ไม่มีไม่ใช่มุ้งไม่ใช่
เออ
ไม่มียุง
มุ้งครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องใช้มุ้งใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ไม่มียุง
ไม่มียุง
โอเค
เต็ม
อันนี้ก็คุณแม่จะมอบให้
ซ้ายนะครับไม่ใช่บาผิด
ครับ
ครับ
อ่า
อ่า
ลูกนะครับ
ค่ะคุณแม่จะมอบให้แมงกะบี้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือช่องของ
แมกกาบี้ฟิล์ม
แมงกะบี้
พี่ฟิล์มครับ
ค่ะ
พอดีมันหนาวเนาะบ่าวถินยังหนาวนะครับ ผมผ้าทั้งเสื้อสองตัวนะครับอ่าแม่ซ้ายก็จะมอบให้นะคุณลูกแมงกะบี้นะครับ
ครับ ครับกลัว
จ้ะ
อ่าครับ
ลูกแมงกะบี้หนาวนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
จะไปทางน้ำมาได้ผู้เชลอเด้อ ไปทางเหนือได้ผู้เชลทาง
ให้พรไม่ให้พร
สองข้างข้างได้ผู้เห็น
อ่าครับสาธุครับ
จ้าถูกลำโลยลำโลยเด้อหำเด้อ
เนี่ย
เจ้าขึ้นเงินนะได้มือละกำขึ้นคำมาได้มือละกอบเออสุดท้าย
ครับ
<coughs> หอบมาเชื่อไทยเชื่อถงเด้อ
อ่า
กินเมียวบกจกเมียวคุ้งเด้อลูกเด้ออืม
สาธ
อ่า
ไปทางโตุได้ผู้ช่วยเลือไปทางเหนือได้ผู้ช่วยข้าง
สา ธุ
สองข้างข้างได้ผู้ให้เห็นลำลอยลำลอยไปหน้าเด้อลูกเด้อ
ร่ำรวย
ครับ โอเคครับ
ครับ โอเคแม่มอบให้เลยครับ
ถูกครับ
แม่มอบให้เลย
ยายซ้าย
จำให้แม่
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลยอ่ะ
อ่าครับ
ครับ
หยิบเอาเลยโอเคครับ
แม่มอบให้แล้ว
ครับ
นี่ครับคุณ
อ่ายาย
นะครับ
แม่ซ้ายให้นะครับ
ซ้ายก็
ขอให้ร่ำรวย
บางทีก็
ให้ลูก
ครับ
ฟังไม่ทันนะว่าคุณแม่ให้พรด้วยครับ
ให้หลานนะครับผม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ให้ของแล้วก็ให้พรด้วยเออ
อ่าให้พรให้ร่ำให้รวยให้มีคุณ
ไอ้ร่ำให้รวย
อุปถากประถัมภ์นะครับ
เพราะเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้โจ๊กโจ๊กเพลินมีเฮคุ้งเนี่ยลืมแล้วอีกแล้วบอกไปแล้วเนี่ยพูดใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งลงนะโจ๊กเอาไปใหม่
เพราะว่า ยาย ยายสายก็เคยลำบาก
เออแม่
จกอะไรนะจกอะไรนะ
มาก่อนนะครับแกก็เคยลำบาก
เพลินนะเมื่อกี้นะเออพอแล้วนะ
ภาษาใหม่
มาก่อน ถ้าใคร
อ่ะ
ไปขึ้นเงินเมื่อใดมือกำไปขึ้นคำเมื่อใดมือกอบ
เห็นใครลำบากแล้วก็ เหมือนกับกันกับชีวิตแกนะครับ
เออ
พออยู่ถามงอมเฮาเชื่อไถชั่วถุงเออจกเมียวบกจกเมียวพุ่งเด้อลูกเด้อกินเมียวบก
เอาแปลแปล
จกเมีย
จกเมียวพุ่ง
กินมีเฮอบกจกมีเฮอคุ้ง
อืม
กินไม่ให้หมด จกก็ไม่ให้แบบ ไม่ไม่ให้ถึงสักทีอ่ะคือมีมาตลอดเลยเงินทองไหล
หมด
เอาทั้งหมดตั้งแต่
หลัง
มาตลอด
ตอนต้นนะครับ
ไหลมาเทมา
ตอนต้นแม่บอกว่าไงนะ
ตอนต้น
แม่เอาอีกรอบได้ไหม
บางที
เออ
แปลแต่ผมยังไม่รู้เลย
นะ
ผมต้องการภาษาไทยด่วน ผมยังอึ้งอยู่
ภาษาไทยวันละคำ
แปรแปร
แปลแปลแปล
ก็เลยนะ
ภาษาอะไรก็ได้
เลยแพ้เงินเงินทองไหลมาเทมา
ไปขึ้นเงินได้ในมือกำไปขึ้นข้ามเมื่อใดมือกอ
ไป อ่า
เพื่ออยู่ทางหอบเชือไถเชือถุง
ได้ทั้งมือกำได้ทั้งมือกอบ
อ่า
อ่า
อืม
กรอบกรรม
ได้ทั้งกำได้ทั้งกอบ
กินเนื้อบกจกเนื้อคุ้ง
อ่าให้ได้เยอะ
กินไม่ให้บก จก กินเมียบก
จกมี
จกเมียคุ้ง กินยังไงก็ไม่ให้หมด
ๆกิน เอ่อกิ
อ่ากินยังไงไม่หมด
อ่า
นเออกินใช้ยังไงก็
อ่าใช่ไหมแบบ
ฟ้าออกมาเท่าไหร่ก็ไม่ให้ไม่ไม่มีแบบว่าคือมันมี
ไม่หมดสักที เออ ไม่ไม่หมดสักที
ไม่มีหมดไม่มีหมด
ตลอดอ่ะคือไม่ให้สุดอ่ะ
เออ
คือคือคือมีไม่สุดอ่ะ
ไม่ อ่า
ไม่ให้คุ้ม
ลำลุยลำลุยไปหน้าเด้อ
นะ โอเคสาธุ
ส
ส
ครับ
าธ
าธุ
เรามอบให้แล้วนะครับผม
คลิปุคลิปนี้บ่าวถิน
ก็มอบให้แล้วนะค
เพราะว่า ลุงเมฆก็
บอก
ะ
เคยลำบากมานะครับ
ไปแล้วนะครับ
ถ้าเห็นใครลำบากแกก็
ขอน้ำ ตอนตอนลุงพล
สงสารเหมือนกันนะครับ
เกิดใหม่ๆอะ
ผมชีวิตเหมือนแกสมัยเด็ก
ผู้แก่เนาะคนแก่แล้ว
ๆนะครับ
อ่านี่ก็
ร่ำรวยร่ำรวย
วันนั้นมาพูดแบบว่ามา
แมงกะบี้ก็ได้รับแล้วนะคะ คุณแม่สายให้
ตอนเล่าเรื่องมันมันมากันนะแม่เลย
ได้ตอนเล่าเรื่อง
ผ้าห่ม
บอก
กระบี้ได้รับแล้ว
กลัวหนาวไง
หมอนแล้วก็
นะครับ
มันหนาวก็เลยทำผ้าห่ม
เสื่อนะคะ
พอดีผมก็แบ่งปันไทยบ้านนอกกับผมนี่แหละแบ่งกัน
คลิปนี้
โอ้เดี๋ยวผู้ไทยมันนอกเดี๋ยวก็มีมาอีก
คนละครึ่ง
แม่เขาซื้อไว้หลายอันเลย
อืม เอาละ
ครับผมเดี๋ยวมีมาอีกเดี๋ยวบอกเข้ามาอีกครับผม
อ่า
อันนี้ให้เฉพาะนี่เพราะว่า
เออวันวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลย
หนาวหนาวหนาว
เออที่จริงต้องไลฟ์สดก็ได้นะ
ไม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่
ไม่ทันแล้ว
รับเรียบร้อย
ได้ไม่
เกือบไปแล้ว
แล้ว
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ขอบคุณครับที่แวะเข้ามาชมครับ
มาไปส่ง
ไปไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
เออโชคดีเด้อลูกเด้อ
ครับผมไปแล้วครับ ครับผมขอบคุณครับ
ร่ำรวยร่ำรวยเร็วๆ
รวยเร็วๆ
ลำลุยลำลุยอายุมันขวัญยืน
ครับสาธุครับผม
เออ
โอ้สีแดงสดใสไม่มีหม่น.